ฝูงปลาน้อยใหญ่เกยตื้นตายเป็นระยะทางราว สามถึงสี่ กิโลเมตร ที่ริมชายหาดทุ่งวัวแล่นจังหวัดชุมพร เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมา โดยผู้เชี่ยวชาญมองว่าสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลง อาจเป็นตัวกระตุ้นที่สำคัญที่ทำให้เกิดแพลงก์ตอนบลูม หรือปรากฏการณ์น้ำทะเลเปลี่ยนสี ที่ทำให้ปลาขาดออกซิเจนพร้อมกันเป็นจำนวนมาก
ภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงเนี่ยเป็นตัวกระตุ้นที่สำคัญ ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะฮะปรากฏการณ์หลายอย่างที่เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติอยู่แล้ว เช่นปะการังฟอกขาว เช่น แพลงก์ตอนบลูมหรือน้ำเปลี่ยนสีเนี่ยมันมีกันมาไม่รู้กี่พันกี่หมื่นปีตามธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าเมื่อเกิดภาวะโลกร้อนมันก็กลายมาเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดภาวะที่เกิดอยู่แล้ว นะฮะความผิดปกติของธรรมชาติที่เกิดอยู่แล้วเนี่ยมีความรุนแรงมากขึ้นหรือมีความถี่มากขึ้น แน่นอนว่าประเทศไทยก็ยังใช้ปุ๋ยเคมีอยู่แล้วก็ยังไม่ปริมาณการใช้ก็ยังไม่ได้ไม่มีวี่แววว่าจะลดลงนั่นคือข้อแรกข้อที่สองโลกกำลังร้อนอยู่แล้วก็จะมีเร็ว ร้อนขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเมฆฝนที่ตกลงมาดังที่อธิบายไปก็จะมีน้ำมากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นสองอันนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เราเห็นภาพว่าในอนาคตเหตุการณ์อย่างนี้ก็จะเกิดถี่ขึ้นหรือเกิดแรงมากขึ้นหรือทั้งสองอย่างประกอบกัน
ทั้งนี้สำนักข่าวรอยเตอร์สรายงานว่าคลื่นความร้อนในทะเลทั่วโลกกลายมาเป็นปัญหาที่เพิ่มมากขึ้นในปีนี้ เนื่องจากมีปลาหลายหมื่นตัวเกยตื้นตายที่ริมชายหาดในเท็กซัสเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ขณะที่ออสเตรเลียก็เผชิญเหตุการณ์ในลักษณะเดียวกัน ที่มีปลานับล้านตัวลอยเกลื่อนแม่น้ำในรัฐนิวเซาท์เวลส์เมื่อเดือนมีนาคม